โซล่าเซลล์บูมสอยดาวสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวปั๊ม submerse ยี่ห้อโจไดนะครับตัวนี้เป็นรุ่น 300 วัตต์นะครับ ก่อนส่งลูกค้าจังหวัดสุโขทัยนะครับตัวนี้เป็นตัวผอมบ่อ3เนาะสเปคก็ตามนี้เลย บ่อ3ใบพัดสแตนเลสนะครับน้ำสูงสุด 4 คิวนะครับหย่อนลึกสุด 35 เมตรเนาะตัวนี้เป็นรุ่น 24 โวลต์300 วัตต์นะครับท่อออกนิ้ว 2 นะครับกินกระแสอยู่ที่ 8 แอมป์นะตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวผอมนะครับ ขนาดปั๊มเนาะนี่ ขนาดนี้เลยตัวเล็กกระทัดรัดนะ เล็กแต่แรงนะครับตัวนี้เดี๋ยวช่างหย่อนเลยครับ เดี๋ยว test ระบบเลยเนาะโอเคก็ตัวนี้เป็นชุดประกอบสำเร็จนะครับก็อุปกรณ์ก็จะมี ตัวนี้เป็นสายไฟ 20 เมตรนะครับVCT 3x2.5 เนาะต่อให้บัตรจีให้เรียบร้อยพันเทปละลายเทปพันสายไฟเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนาะแล้วก็มีเชือก ตัวนี้เชือก 20 เมตรนะครับปากบ่อนิ้ว 2นี่ครับปากบ่อนิ้ว 2แล้วก็อุปกรณ์ของแถมที่ทางโจไดแถมมาให้เนาะมีไขควงมีประแจหกเหลี่ยม หูไว้ยึด กับเชือกนะครับแล้วก็ มีสายกาว 2 เมตร ลูกค้าไม่รับแท่งกาวนะครับ ตัวนี้เนาะเราก็ย้ำหางปลาให้เรียบร้อย ตัวนี้ลูกลอยเนาะต่อเข้ากับในกล่อง control ได้เลยครับ ต่อเข้า K2 เนาะอีกสายนึงก็เข้ากาวได้เลยลักษณะการติดตั้งก็ ติดตั้งไว้ในแท้งนะครับลักษณะตั้งขึ้นอย่างนี้เนาะแล้วก็หา อะไรมายึดไว้ลักษณะนี้เนาะพอน้ำขึ้นมาเต็ม น้ำท่วมลูกลอยเข้าไปในรูนี้ระบบก็จะตัดการทำงานนะครับในกล่องก็จะขึ้นE2 นะครับ เนาะตัวนี้คือแท้งเต็มนะประมาณนี้เลย เนาะโอเค ส่วนอุปกรณ์ต่างๆเนาะก็ในตู้ก็ประกอบไปด้วย เบรกเกอร์กล่อง control ก่อนเนาะเป็นตัวนี้เป็นกล่อง control ของโจได300 วัตต์นะครับกันมีระบบเป็นกล่อง control กันน้ำนะครับตัวนี้ เนาะมีเบรกเกอร์ DC มี surge DC มีตัวนี้เป็น terminal เราย้ำออกมาให้เรียบร้อยเนาะง่ายต่อการใช้งานลูกค้าไปถึงก็เสียบสาย3เส้นตามสีได้เลยขาวน้ำตาลดำนะโอเคครับตัวนี้เป็นสายเข้าแผงครับ เราจำให้เรียบร้อยเนาะใส่เข้าบวกลบตัวผู้ตัวเมียได้เลย สีแดงบวกสีดำขั้วลบนะครับตัวนี้แผงเป็นแผง mono half cell 420 วัตต์ ตัวนี้ ก็สเปคตามนี้เลยใช้1แผงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ test กันเลยนะครับตัวนี้ตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณ15 15:30 น.นะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิด เบรกเกอร์เลยตัวนี้ไฟมานะครับขึ้น off แล้วเนาะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะครับแดดสะท้อนเนาะผมจะเริ่มการ test เลยนะครับ แรงดันแผงอยู่ที่45นะครับ ค่อยๆลดลงแล้วครับ ตอนนี้เนาะ น้ำ ช่วง3 โมง 3 โมงครึ่งนะครับเนาะ น้ำก็ตัวปั๊มปกตินะครับน้ำก็แรงใช้ได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเช็ค สถานะต่างๆบนจอนะครับตอนนี้ แรงดันอยู่ที่ 22.5 โวลต์นะครับกินกระแสอยู่ที่ 6.4 นะ วัตต์ไม่เยอะนะครับ140 วัตต์นะโอเคก็รอบก็อยู่ที่ 1,900 รอบสูงสุดอยู่ที่ 3,500 นะครับช่วงแดดแรงอาจจะขึ้นเกือบ 3,000 นะ ตัวนี้เนาะ โอเคถือว่าปกติ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ